เฟรนช์ฟรายชุบชีโตสนะคะ แล้วก็มีชีสชุบชีโตส
Yes.
เชฟดาก้าจะเป็นคนทำให้ทุกคนทาน
ใช่ครับ Oh my god เป็นวันเลย
ดูดีมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ หรือว่าดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ครับ
วันนี้นะคะดาก้าเนี่ยเขามีเมนูที่อยากจะทำให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยหาทานไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีเนาะก็เลยอยากจะลองทำเมนูนี้นะคะ เมนูนั้นก็คือ
เป็นไฟเผ็ดครับ
เฟรนช์ฟรายเผ็ดนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามดาก้าไปซื้อกันค่ะ
เย่ไปเลยครับอู้ โอ้ look look look
มีไหม ใช่ในรูปมันมี ต้องเป็นแบบคลุกชีโตสเผ็ดแบบนี้เนาะแต่ว่าหาแล้วมีไหมลูก
ก่อนครับมันน่าจะมีนะครับแต่ต้อง
มีอันไหนที่พอจะแทนได้ มีไหมลูกแถวเนี้ย มีอันเนี้ยเช็ดได้ฮิลาเป็นโยไหม
นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าครับ
ดูก่อนใช่ไหมลูก
เพราะมันอาจจะมีก็ได้
มันอาจจะมีเนาะ สนใจไหมครับอันนั้นน่ะ
ไม่สนใจครับ
ไม่เอาหรอ
ใช่ครับ
อะไรอะลูก
นี่ครับผมในบูดาเปสต์ผมกินเยอะมากเลยครับ
หรอ แต่ดาก้าไม่กินน่ะคราวที่เราซื้อดาก้าก็ไม่กินน่ะ ใช่ไหม
Yeah
เอาชีสแท่งหน่อยไหมลูก
ครับ
ดาก้าครับ
ครับ
เราต้องเปลี่ยนเมนูกระทันหันเพราะว่าไม่มีอันที่มันเผ็ดๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรคิดว่านี้ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันรอติดตามนะคะ
ไปเลยครับ Yeah
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึง
Yes
เพราะว่าเราไม่สามารถหาซื้อชีโตสที่มันเผ็ดได้
ใช่ครับ
ดาก้าก็เลยได้ชีโตสพัฟมาไหนดาก้าโชว์หน่อยครับ
ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าอร่อยนะคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเฟรนช์ฟรายชุบชีโตสนะคะ
ใช่ผมเชื่อว่ามันอร่อย
แล้วก็มีชีสชุบชีโตส
Yes
ส่วนผสมก็จะมีชีโตส มีแป้งอเนกประสงค์นะคะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีชีสของเรา
Yes
แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอด โอเค
Yes
งั้นวันนี้เชฟดาก้าจะเป็นคนทำให้ทุกคนทาน
ไปเลยทำเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำชีโตสให้มันเป็นผงกันนะครับ
เราจะใช้เครื่องบดให้เป็นผงก็ได้ แต่ว่าดาก้าเขาบอกว่าเนี่ย เราใส่ถุงนะคะ ที่เป็นซิปล็อก
And smash.
แล้วก็ บดๆเอาเลย
Yeah
เนาะ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวช่วยเทครับ ขอก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว
เราทำอีกอันหนึ่งครับ เราจะทำแบบเยอะๆแล้วเราจะมารวมกันใช่ไหมครับ
ดาก้าครับตอนที่ดาก้าปิดถุงดาก้าต้องไล่ลมออกก่อนไม่งั้นระเบิดแน่ อ่ะใช้เขียงเอาก็ได้เนาะไม่มีสาก
โอเค
ปั่นดีกว่าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ดาก้าบอกให้ใช้เครื่องปั่นแต่แม่บอกว่าเนี่ยแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วต้องไล่ลมออก โอเค ดาก้าเคยทำเมนูมักกะโรนีชุบชีโตสไปตอนเป็นเด็กเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นประมาณ7 ขวบเองเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูเผื่อใครอยากดูนะคะ ไหนดูซิเป็นผงยังนี่เห็นไหมไม่ต้องใช้เครื่องเลยเป็นผงละเอียดเลย ได้เป็นผงชีสแล้
เย้
ว
โอเคครับ เราจะทำเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ เราจะมาเอาเฟรนช์ฟรายมาชุบไข่ แล้วก็มาชุบแป้ง แล้วก็มาชุบ
เปล่าลูกต้องเฟรนช์ฟรายชุบแป้งชุบไข่
อ๋อ ขอโทษ
ชีโตสแล้วก็ทำอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะแป้งไข่ชีโตสอ่ะงั้นดาก้าตีไข่ก่อน
โอเคครับ yes yes
โอเคพอได้ละอ่ะ ถ้างั้นดาก้าชุบทีละอันลูก ทีละ 2-3 อันก็ได้มั้งแต่ถ้าเราอยากทำทีละอันก็ไม่เป็นไร
ผมล้างมือแล้วนะครับ
ครับ
เข้าไป เข้าไป This ค่ะ
เขาบอกให้ทำอีกรอบนึงอะลูก แต่จริงๆอะแม่โบมีทางลัดนะเราไม่ต้องมานั่งทำทีละตัวก็ได้ก็คือเอาเฟรนช์ฟรายนะคะใส่ในถุงซิปล็อกอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่แป้งแล้วก็เขย่าเขย่าเลยใส่ไข่เขย่าเขย่าใส่นะเขย่าเขย่าอันนี้คือแม่โบเห็นเพื่อนคนญี่ปุ่นทำนะเขาไม่มานั่งทำทีละอันอย่างนี้เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะ
Oh yeah ใช่ครับ
เรามาทำกันแบบรวดเร็วดีกว่านะคะแม่โบใส่เฟรนช์ฟรายลงไปในถุงซิปล็อกเนาะแล้วก็ใส่แป้งไม่งั้นโหกว่าจะเสร็จ แต่ก็อยากเขย่าไหมครับ
Yes
โอเค
นะครับ
ตอนเทออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็เอาแป้งที่เกินๆออกก็ได้นะคะดาก้าเทไข่ ปิดถุงลูก เร็วกว่าเยอะเลยไหมปิดให้แน่นนะไม่งั้นเขย่าทีเลอะทั้งบ้านเลย
Yeah
โอเคหลังจากนั้นเราก็มาเขย่าในถุงที่ใส่ชีโตสเนาะ
ใช่ครับ
เร็วกว่าเยอะเลยไหมลูก
เร็วกว่าเยอะครับ
ไหนดาก้าเทลงมาในจานนี้ใหม่ดีเนาะแล้วก็ค่อยๆหยิบลงไปทอดทีละชิ้นดีไหมลูก
Yes โอเคครับ Oh my god เป็นวัน
<laughs> เพราะมันจะติดไงโอเคอ่ะหยิบลงไปทอดทีละชิ้นเดี๋ยวก่อนแต่ก่อนทอดดาก้าต้อง test โอ้เห็นไหมอ๋อมันไม่ work นี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเราค่อยๆคลุกทีละอัน
ใช่ครับ
ค่อยๆคลุกทีละอันทีนี้ test ก่อนว่าน้ำมันร้อนหรือยังดาก้าหยิบแป้งนี้ลองไปใส่ตรงนู้นซิลองมาโรย เนี่ยถ้ามันพองอย่างนี้แปลว่าได้ละถ้างั้นลงทอดได้เลยลูกอย่าโยนนะอีก แล้วที่เหลือดาก้าก็คลุกแล้วค่อยๆใส่มาลูก
โอเคครับ
นี่ได้แล้วเหลืองทองสวยงามมาก
โอ้ my god
ดูดีมาก ทำมาเรื่อยๆลูกดีนะที่เราลงมาอย่างนี้ก่อนถ้า
เข้าไปเลยน่าจะ
เข้าไปเลยเละเลยงั้นขอดาก้าทอดก่อนนะครับ
แย่เลยนะครับ
นี่เป็นไงครับดาก้า
Very good very good
มันเหมือนที่ดาก้าคิดไว้เลยไหมว่าจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
เหมือนครับ
เหรอ เดี๋ยวเราทอดชีสกันด้วยเนาะ
Yes
ทำเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราเอาชีสมาชุบแป้งไข่อันนี้เนาะชีสนี่มันชิ้นใหญ่แป๊บเดียวก็เสร็จ โอเคนะคะตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้เป็นชีส
Yes ครับ
อ่ะไหนดาก้าชิมสิ
เราจะชิมอันนี้ก่อนนะครับ
โอเคครับ
3 2 1อร่อยครับ
เริ่มหายกรอบหรือยังลูกหรือยังกรอบอยู่นิดๆแล้วยังกรอบอยู่เหรอ
มันกรอบอยู่ครับ
ไหนชีสสรุปชีสถ้าทางชีสจะยังยืดเลยนะ โอ้โห
Oh my god 3 2 1
ร้อนไหมลูกร้อนไหม โอ้โอ้ อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้ครับ
แล้วชอบชีสมากกว่าอ๋อ มันยืดดีเนาะ
แล้วแม่ครับ
แม่ยังไม่ได้ชิมลูก ดูท่าทางเนี่ยอันไหนน่าจะน่าอร่อยกว่ากันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
ครับ
อยากดูเมนูไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกเนาะอันนี้เหมือนที่ดาก้าคิดไว้ไหม
ง่วงครับ
เหมือนเลยเหรอโอ้เสียดายไม่เจอที่เผ็ดไม่เป็นไรถ้าคราวหน้าเจอเดี๋ยวค่อยทำเนาะ โอเคค่ะฝากกดติดตามด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายบูม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย